mixue แบรนด์จีนแบรนด์แรกที่มีสาขามากที่สุดในโลกกำลังจะ ไอ พี โอ มูลค่า สามแสนล้านบาท มี่แปลว่าน้ำผึ้ง เฉียแปลว่าหิมะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะกับมาสคอตที่ท่าง่ายมากค่ะ คือเขาเอา Snow King นะคะ ตุ๊กตาหิมะมาถือไอศครีมหนึ่งแท่งนะคะ ซึ่งไอศครีมนี้ก็คือไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟธรรมดาธรรมดาที่มีขายอยู่ใน McDonald's Dairy Queen เนี่ยแหละค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ mixue แตกต่างออกไปก็คือกลยุทธ์ด้านราคาที่ถูกมากๆ อย่างไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟเนี่ยเขาก็ขายที่ สิบห้า บาท ส่วนน้ำมะนาวเขาก็แก้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง และด้วยกลยุทธ์นี้ก็เลยทำให้แบรนด์ mixue เนี่ยกลายเป็นแบรนด์จีนแบรนด์แรกที่มีสาขามากที่สุดในโลกกว่า สามหมื่นหกพัน แห่ง ซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนสาขาของบรรดาเชนร้านอาหารอย่าง เค เอฟ ซี แล้วตอนนี้เนี่ย mixue แซง เค เอฟ ซี ขึ้นมาเป็นเบอร์สี่แล้วนะคะ เป็นรองแค่เพียง McDonald's Subway และ Starbucks เท่านั้นเองในแง่ของจำนวนสาขาที่เยอะที่สุดในโลก อะไรที่ทำให้ mixue กำไรจนสามารถขยายสาขาไปทั่วโลก และอาจจะมีมูลค่ากิจการสูงถึง สามแสนล้านบาทได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
จุดเริ่มต้นของ mixue เนี่ยนะคะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วค่ะ โดยคุณจางหงชาวนั้นตอนนั้นเขายังเป็นนักศึกษาอยู่แต่ว่าอยากทำธุรกิจนะคะ เลยไปขอยืมเงินจากครอบครัวมาก้อนหนึ่ง ซึ่งเงินก้อนนั้นเนี่ยก็มีมูลค่าแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง เขาก็มานั่งคิดว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรดีนะคะ จนมาตกผลึกว่าเขาอยากทำร้านน้ำแข็งใส ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่เมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานนะคะ และตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อร้านเขาว่ามี่เฉียปิงเฉิง ซึ่งแปลว่าปราสาทน้ำแข็งที่สร้างจากหิมะแสนหวาน คุณจางนั้นนะคะใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆมาเยอะแยะมากมายค่ะ จนในปี สองพันหก นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของคุณจางเลยทีเดียว เพราะในตอนนั้นเนี่ยนะคะเขามาสังเกตดูค่ะว่าไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟนั้นเริ่มเป็นที่นิยมในหมู่คนจีนนะคะ แต่ว่าราคาส่วนใหญ่ที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทหรือว่า สิบ หยวนเขาก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เขาจะทำอย่างไรให้สามารถขายไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟในราคาที่ถูกลงได้ เลยลองศึกษานะคะ ตั้งแต่ส่วนผสมปรับปรุงรสชาตินะคะ แล้วก็ดูเรื่องของวัตถุดิบ จนทำให้สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถคิดค้นไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟออกมาขายได้ในราคาเพียงแค่ สอง หยวนหรือ สิบ บาทเท่านั้น กลยุทธ์ของเขาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าได้รับการตอบรับแบบถล่มทลายค่ะ เพราะว่ามีคนต่อคิวยาวมากนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟราคาถูกจากแบรนด์ของเขา
Product ที่นี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลากหลายนะคะ กว่าบ้านเราพอสมควรอย่างแบบไอ้ตัวเนี้ยนี่นะคะ ตัวชานมเผือกของเขาเนาะก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮิตในช่วงหน้าหนาวนิดนึงนะแล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นนะมีนมมะพร้าวใส่ถั่วแดงที่เขาก็ขึ้นโชว์ว่าเป็นเมนูใหม่แนะนำแล้วก็มีกาแฟใช่ไหมเจ็ดหยวนลาเต้นะคะสามสิบห้าบาทแล้วก็มีกาแฟแบบอื่นๆให้เราเลือกนะคะซึ่งเขาก็พยายามที่จะมารุกตลาดนี้เหมือนกันเราเห็นเทรนด์การดื่มกาแฟของคนจีนมากขึ้นชัดเจนในการมารอบนี้นะเพราะว่ามีร้านเชนกาแฟหลากหลายร้านเลยมี่เฉวยปิงเฉิงก็เลยเปิดร้านกาแฟด้วยนะคะชื่อซิ่งยุ่นข่านะซึ่งเดี๋ยวเราคงได้เห็นเขาไปเมืองไทยกันด้วยนะคะทีนี้อันที่น่าสนใจเนาะเนี่ยมี่เฉวยปิงเฉิงเขาก็จะประกาศรับสมัครงานกันหน้าร้านแบบนี้เลยนะค่าแรงสำหรับพนักงานชงชานมตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย หยวนถึง แปดพัน หยวนถ้าตีเป็นเงินไทยก็เกือบ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็เขาบอก career path ชัดเจนเลยนะเนี่ยถ้ามา training ศูนย์ถึงสามวันนะคะเป็นพนักงานฝึกหัดอยู่สามสิบวันขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นพนักงานประจำและหลังจากนั้นถ้าคุณอยู่แล้วอยู่ได้ถึงปีหรือปีหนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะคะคุณสามารถเป็นเทรนเนอร์สอนคนชงชานมได้แล้วถ้าอยู่ปีครึ่งขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเตี้ยนจางนะคะ Store Manager หรือผู้จัดการร้านสาขานั้นๆได้เลยแต่ต้องบอกว่าอันนี้มันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ก็เป็นอะไรที่เอามาฝากกันแต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งของร้านนี้ที่น่าสนใจสังเกตนอกจากคนเยอะแล้วร้านนี้เนี่ยทะลุ เปิดทั้งหน้าและหลังนะคะเห็นตรงนี้ไวๆไหมเขานอกเหนือจากจะมีขายแบบชานม ชาผลไม้ไอติมแล้วเขามี packaged food ด้วยนะมีแก้วมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นของพรีเมียมที่เอาตัว snowman เหล่านี้เนี่ยนะคะเข้ามาทำให้มันดูน่ารัก一般常常来这里喝奶茶吗？
对，
为什么？为什么你喜欢来这里喝？
因为他家便宜又好喝。
平常人这么多吗？
对，一般正常就这么多人，然后有时候人更多。
อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่คนจีนเขาก็บอกว่าเขาอะปกติพอมีแบรนด์นี้ก็ก็มากินแบรนด์นี้ค่อนข้างบ่อยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีนี้ก็ถามว่าแล้วทำไมแบบแบรนด์อื่นก็มีทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้เขาบอกว่าเออก็ทั้งถูกและดีอะไรเงี้ย value for money อะไรเงี้ยกินแล้วคุ้ม ตอนนี้ก็พามาหลังร้านนี้นะที่เขาทะลุกันหน้าหลังและหลังร้านเขาก็รับออเดอร์ได้ด้วยนะแต่ว่าที่น่ารักและก็น่าสนใจก็คือ และนี่ก็คือโฉมหน้านะคะของมี่เฉวยปิงเฉิงที่ต้องบอกว่าที่เมืองจีนตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังฮิตไม่แพ้บ้านเราเลยเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์จีนนะคะที่สามารถขยายสาขาไปยังตลาดต่างประเทศแล้วก็กลายเป็นเชนเครื่องดื่มนะคะที่ใหญ่ในระดับโลกเนี่ยเรียกว่าน้องๆ Starbucks กันเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งกุญแจสำคัญนะคะที่ทำให้ mixue นั้นสามารถประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนค่ะโดยต้นทุนทางธุรกิจของ mixue นั้นนะคะต่ำกว่าคู่แข่งถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย mixue นั้นนะคะได้มีการพัฒนาระบบ supply chain ของตัวเองขึ้นมาตั้งแต่โรงงานผลิตนะคะครัวกลางรวมไปถึงเครือข่ายคลังสินค้าและระบบการขนส่งนะคะนอกจากนี้เนี่ยด้วยการที่เขาเน้นการขยายสาขาด้วยแฟรนไชส์ด้วยความรวดเร็วเนี่ยเขาก็เลยมี economy of scale หรือการประหยัดต่อขนาดขึ้นทำให้เขาสามารถไปต่อรองกับบรรดาซัพพลายเออร์ให้ได้ราคาวัตถุดิบที่ถูกลงได้และสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถตั้งราคาขายที่ถูกมากๆนะคะเมื่อเทียบกับในท้องตลาดราคาขายของเขาเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองด้วยเหตุนี้เนี่ยนะคะก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเราถึงเห็นสาขาของ mixue เนี่ยนะคะผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแล้วก็โตด้วยความรวดเร็วนอกเหนือจากในจีนเองเนี่ยเขาก็ยังเน้นออกมาบุกตลาดต่างประเทศด้วยนะคะโดยเขาเนี่ยมุ่งเน้นมาเลยก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าแถบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะสาขาแรกนอกจีนของเขาเนี่ยอยู่ที่เวียดนามนะคะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยมาบ้านเรานะคะซึ่งในประเทศไทยนี่นะคะ mixue เนี่ยก็เข้ามาทำตลาดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นสาขาของ mixue เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเพราะเขาตั้งเป้าที่จะมีสาขาถึง สองพัน สาขาภายในอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะและหนึ่งในกลยุทธ์นะคะที่เขาขยายสาขาในไทยได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไปชวนบรรดานักธุรกิจในจีนที่อยากจะมาลงทุนในไทยนะคะให้สามารถมาตั้งบริษัทในเมืองไทยได้ผ่านการซื้อแฟรนไชส์ของ mixue จากจีนมาเปิดสาขาในไทยแล้วเขาก็ operate ให้ทั้งหมดเลยค่ะซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ทำให้เราเห็นร้าน mixue เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเยอะแยะมากมายในบ้านเราค่ะและในปัจจุบัน mixue เนี่ยนะคะมีสาขามากถึง สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่งทั่วโลกนะคะถือว่าเป็นร้านไอศกรีมและชานมที่มีสาขามากที่สุดในโลกแล้วก็ยังเป็นแบรนด์จีนแบรนด์แรกนะคะที่สามารถตีตื้นแบรนด์แฟรนไชส์อเมริกันได้ในเชิงของจำนวนสาขาค่ะซึ่งถ้าเราเนี่ยนะคะลองนำไปเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมเชนร้านอาหารและเครื่องดื่มจะพบว่าในภาพใหญ่นั้นนะคะ mixue นั้นขยับขึ้นมาเป็นร้านที่มีจำนวนสาขามากเป็นอันดับสี่ของโลกค่ะเป็นรองจากแมคโดนัลล์ที่มี สี่หมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง Subway ที่มีสาขา สามหมื่นเจ็ดพัน แห่ง Starbucks ที่มีสาขา สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งแล้วก็แซงหน้า เค เอฟ ซี นะคะที่มีสาขา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แห่งไปแล้วค่ะถ้ามองจากตัวเลขนี้นะคะพิจารณาจากจำนวนสาขาที่ห่างกันไม่มากกับ แมคโดนัลล์ แล้วก็กลยุทธ์ที่เร่งการเติบโตของ mixue เนี่ยคิดว่าอีกไม่นานค่ะ mixue น่าจะแซง แมคโดนัลล์ ได้ไม่ยากเลยแล้วที่ผ่านมาผลประกอบการของ mixue ที่เร่งการเติบโตแบบนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง mixue นั้นมีรายได้และกำไรถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเป็นอย่างมากนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีรายได้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท กำไร เก้าพันสามร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสอง รายได้นั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น หกหมื่น เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท กำไรเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสาม ล้านบาท และ เก้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รายได้นั้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท และ mixue นั้นนะคะก็เป็นธุรกิจที่มีอัตรากำไรสุทธิสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าฟังตัวเลขแบบนี้คงเกิดคำถามค่ะว่าทำไม mixue ขายถูกขนาดนี้แต่ยังกำไรดีด้วยนะคะ แทนที่ margin เนี่ยจะบางเหมือนกับธุรกิจที่เน้นการตั้งราคาถูกๆเหมือนคนอื่น เหตุผลสำคัญก็คือ mixue เนี่ยใช้โมเดลการขายแฟรนไชส์ในการทำธุรกิจค่ะ โดยเขาเนี่ยจะขายกับบรรดาผู้ประกอบการที่อยากจะเปิดร้าน mixue เนี่ยนะคะ อีกทีหนึ่ง และเขาก็จะรับรู้รายได้จากการขายวัตถุดิบ แล้วก็ขายบรรดา packaging เหล่านี้ให้กับบรรดาแฟรนไชส์ซีของเขานะคะ กับอีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการควบคุมต้นทุนได้ดีอย่างที่ได้บอกไปแล้วในตอนแรกนั่นเองค่ะ และ mixue เนี่ยนะคะก็กำลังจะเตรียมเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วยนะคะ โดยคาดกันนะคะว่าจะมีการเข้า ไอ พี โอ กันภายในปีนี้นะคะ แล้วก็มีคนประมาณการด้วยค่ะว่าถ้า mixue เนี่ยนะคะเข้ามาทำ ไอ พี โอ ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยน่าจะมีมูลค่าสูงถึง สามแสนล้านบาทกันเลยทีเดียว แม้ที่ผ่านมานะคะ mixue นั้นจะประสบความสำเร็จอย่างมากในการออกมาบุกตลาดโลกนะคะ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยในเชิงของจำนวนสาขานะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า mixue นั้นก็ยังมีความท้าทายรออยู่อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะเพราะในตลาดอาหารและเครื่องดื่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานมเนี่ยนะคะ ถือเป็นตลาดที่ Red Ocean สุดๆ คือมีผู้เล่นรายใหม่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ก็รุนแรงมากนะคะ ลองนึกกลับไปดู สองสาม ปีที่แล้วแบรนด์ชานมยอดฮิต หรือร้านไอศครีมยอดฮิตก็ไม่ใช่แบรนด์ที่อยู่ในปัจจุบันเช่นกันนะคะ ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือ mixue จะเป็นแค่กระแสหรือเป็นธุรกิจที่เติบโตได้จริงในระยะยาว ซึ่งถ้า mixue นั้นนะคะเติบโตได้อย่างยั่งยืนในตลาดโลกจริงเนี่ยนั่นก็น่าจะเป็นอีกสัญญาณนึงค่ะว่าจีนตอนนี้นะคะกำลังส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ได้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอีกหนึ่งประเภทแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีทั้งแบรนด์ อี วี จีนใช่ไหมคะที่ค่อนข้างติดลมบน รวมไปถึงซีรีส์จีนหม่าล่านะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันละค่ะว่าแบรนด์น้องใหม่อย่าง mixue นั้นจะเป็นตัวแทนของซอฟต์พาวเวอร์จีนในตลาดโลกได้หรือไม่เลือกคว้าโอกาสลงทุนหุ้นจีนกับ เมกะเทรนด์ China คอนเซปต์การลงทุนใน สิบ บริษัทของประเทศจีนที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงที่มีมูลค่าตลาดขนาดใหญ่ สภาพคล่องสูง และเป็นแบรนด์ที่เรารู้จัก บริหารจัดการโดยบลจ.ทาลิส เป็นกองทุนเปิด เมกะเทรนด์ China เพื่อการเลี้ยงชีพ และกองทุนเปิด เมกะเทรนด์ China ซึ่งเสนอขาย สอง ชนิด คือชนิดสะสมมูลค่า เมกะเทรนด์ China A และชนิดการออม เมกะเทรนด์ China เอส เอส เอฟ กองทุนนี้มีวิธีการคัดเลือกหุ้นที่จะลงทุนอย่างมีหลักการมาแล้ว โดยจะเข้าไปลงทุนในบริษัทจดทะเบียนที่มีแบรนด์ value ในกลุ่ม Top หรือ Best Chinese Brand จากการจัดอันดับโดยบริษัทที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในเรื่องของการจัดอันดับดังกล่าว โดยจะเลือก สิบ บริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า Market Cap สูงสุด และมีสภาพคล่องสูง และจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง และหุ้นที่จะเข้าไปลงทุนจะต้องไม่ถูกถือหุ้นใหญ่โดยรัฐบาลจีน เพราะเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ประเมินและคาดการณ์ได้ยาก โดยตัวอย่างบริษัทที่ Mega เท็น China ลงทุนคือ Tencent Holding Alibaba Ping An Insurance บี วาย ดี และหนงฟูชานฉวน บริษัทน้ำดื่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนสำหรับผู้ที่สนใจอยากลงทุนกองทุนนี้สามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ.ทาเลส และผู้สนับสนุนการขายหลายรายได้แก่กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะและการลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุนอาจมีความเสี่ยงความผันผวนจากราคาหลักทรัพย์ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือลงทุนของกองทุนกรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขของกองทุนก่อนตัดสินใจลงทุนกองทุนนี้มีการลงทุนในต่างประเทศมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและมีการลงทุนกระจุกตัวของหลักทรัพย์หมวดอุตสาหกรรมและประเทศที่ลงทุนจึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมากผลการดำเนินงานในอดีตและผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต